สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Bike Battle
ไ bike battle
Bike Battle
Bike battle
พูดไม่ค่อยมั่นใจนะ อันนี้เป็น EP แรกของเราเลยสำหรับ Bike Battle นะครับ ผมแบงค์ฮาสาสวัสดีครับ
ผมนนท์ยิ้มหวานสวัสดีครับ
อะไรนะโนนอะไรนะครับ
ยิ้มหวานครับ
เยิ้มเลยนะไหนขอยิ้มบาดหน้ากล้องที โอเค เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ย Bike Battle เนี่ยเรารายการเราทำเกี่ยวกับอะไร Bike Battle นะครับก็คือเราจะเอารถเนี่ยมาเทียบสเปคต่อสเปคกันนะครับ ซึ่งวันนี้เรามีอยู่ 2 คัน ด้านซ้ายของคุณนนท์คือขิงกันหน่อย
Z900 SE
Z900 SE ปีไหนครับ
2017 ครับ
ปี 2017 ของผมมันต้องเป็น Ducati แน่นอนนะฮะ Ducati Monster 821 Performance ด้วย
ตัว performance เองเหรอพี่ ผม special
โอ้โห สุดยอด เรามาเริ่มจาก CC ของรถกันเลยดีกว่านะฮะ ให้ Z900 เริ่มก่อนเลยฮะ CC กี่ CC ครับ
948 cc ครับผม
948เลยเหรอ
ใช่
ของผม 821
ก็แต่แตกต่างกันแล้วอ่ะ มันก็แตกต่างกันแล้วแค่นี้
821 ข้อต่อไปฮะ เครื่องเป็นยังไงฮะ รูปแบบเครื่องยนต์ครับ
ของผมเป็น4สูบเรียงครับ inline
สี่สูบเรียง
เครื่อง inline 4สูบเรียง
คำว่าสี่สูบเรียงเนี่ยจะให้พละกำลังเครื่องในรอบที่
รอบปลาย
รอบปลายรอบสูงๆนั่นเองนะแต่ว่าจริงๆเนี่ย
รอบปลายรอบสูง
Z9 เนี่ยถ้าเพื่อนๆคนไหนได้ลองขับแล้วนะครับเนี่ย Z9 เนี่ยต้นเนี่ยถือว่าดีมากเลย
ก็ต้นก็ดีครับ
ดีเลยฮะเพราะว่าถ้าเทียบกับ Z8 รุ่นก่อนหน้าที่จะเป็น Z9 นะหุยอันนี้หนักมากต้นก็ไม่ค่อยดีแต่อันนี้ต้นแบบรู้สึกคุมยากเลยฮะ
ถ้าต้นไม่ดีเนี่ยมันจะลดน้ำไม่ค่อยขึ้น
ดอกมันจะไม่ค่อยออกทีนี้มันจะดูดไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันคนละต้นกัน
เอาเหรออะไรว่าต้นอะไรต้นกัญชา
อันนั้นมันต้นกัญชาไม่สนับสนุนให้ดูดกัญชาในที่สาธารณะหรือสันทนาการนะครับ
ครับแต่ดูในบ้านได้
เรื่องของมึงครับมาพูดถึงในเรื่อง CC แล้วพูดในเรื่องของรูปแบบเครื่องยนต์แล้วแต่ผมยังไม่ได้พูดของผมเลยของผมเป็น2สูบ L Twin
สองสูบ L twin
2สูบ L Twin ซึ่งรถ Ducati เนี่ยจะเป็นสูบ L นะครับมันก็ไม่เชิง L เลยอ่ะ มันก็เกือบ L นะ แต่ว่าทาง Ducati ก็เรียกว่า L Twin นะครับซึ่งตัวเนี้ยเป็นเครื่อง L Twin มีชื่อว่า Testata 11 องศาเป็นเครื่องแคมคู่ฮะ ปิดเสียงโทรศัพท์ด้วยครับ ยังจะลั่นในรายการอีกเหรอ
ฮัลโหล
กูพูดถึงไหนแล้วเนี่ย
อ่ะ ไป มันเป็นสูบสี่สูบเรียงไม่ใช่สี่สูบ
ก็
L
สี่สูบ L อะไร2สูบ L
สองสูบ L
2สูบ L Twin นะฮะ Testata 11 องศาซึ่งทาง Ducati เนี่ยเคลมว่าเป็นเครื่องที่วิ่งดีที่สุดบนถนนเกียร์นี้ต่อแบบเกียร์ชิดมากเลย796ไม่ชิดนะเราก็ขับ super sport อยู่ใช่ไหมเป็นไงเกียร์ชิดป่ะ
ใช่ ไม่รู้ไม่เคยลาก
ไม่ มาถึงระบบระบายความร้อนของ Ducati ก็ถ้าเป็นเครื่องเทเตต้าจะมีหม้อน้ำนะครับถ้าเป็น795 796ไม่มีหม้อน้ำตัวนี้มีหม้อน้ำแล้วมีพัดลม2ตัวฮะมีหม้อน้ำไหมฮะ
ใช่ Z900 ก็มีครับ
มีหม้อน้ำ
มีระบบเป็นระบายความร้อนแบบว่าหม้อน้ำนะครับเหมือนกัน
แต่ว่าใครร้อนกว่ากัน
Ducati
Ducati ใช่ไหม
ใช่
ผมว่าพอๆกันนะพอเวลามันร้อนนะ
ไม่
ไม่เหรอ
Ducati ร้อนกว่าเยอะ
<laughs> มาพูดถึงเรื่องต่อไปนะฮะแรงม้ากว่า
ของผมมันก็ต้อง125แรงม้า
125เลยฮะโอ้ผม112อะ
ใช่ 112แรงม้า
112แรงม้า
แต่พูดถึงว่ามันให้มาน้อยเนาะ
ให้มาน้อย
น่าจะให้มาสัก100แบบ200ตัวเงี้ย
200ตัวอ่ะ
ดูดทิ้ง
หนูทีนี่เดี๋ยวลอยไปดาวอังคารเอามาคนละไม้แล้ว
เอาแล้ว
มาดู torque กันบ้างดีกว่าครับแฟกฝั่ง Z900 เท่าไหร่นะ
98ครับนิวตัน
98ของผม89กลับกันนิดเดียวทำไม
มันก็ต่างกันนะ
ต่างกันอยู่นะ
แต่ทำไมรู้สึกว่าแรงบิดของ Ducati มันจะ
มันอย่างนี้ฮะ
ปาด
เราดู torque สูงสุดอย่างเดียวไม่ได้กราฟของ torque เนี่ยของ Z9 อาจจะขึ้นอย่างนี้
อืม
แต่ว่ากราฟของ Ducati อาจจะขึ้นอย่างนี้
อ๋อครับ
ขึ้นแบบว่ามันเริ่มต้นจากรอบต่ำๆอ่ะ torque อาจจะเยอะกว่าของ Z9 มันเลยแบบรู้สึกพุ่งกว่า
คุณอวยมากเลยอ่ะ
ไม่ได้อวยไม่ได้อวย
ไปดูน้ำหนักรถกันก่อนเลย
น้ำหนักลดกันหน่อย
น้ำหนักรถของผมเนี่ยจะอยู่ที่210กิโล
210เลยเหรอ
ใช่
นี่200เองนะ
นี่อาจจะเป็นผลแรงบิดในการขี่อะไรหลายๆอย่างด้วย
ใช่น้ำหนักนี่มีผลมากนะครับ ข้อต่อไปฮะ
ครับ
บอกให้ปิดเสียงโทรศัพท์ไอ้สัตว์ มาถึงเรื่องของโช้คบ้างโช้คหน้าของ Z9 เป็นไงฮะ
ของผมก็เป็นโช้คหัวกลับครับ
โช้คหัวกลับ
เป็น upside down
ผมโช้คกลับหัวครับ ไปวะ เหมือนกัน upside down เหมือนกันนะ Ducati ก็ upside down เหมือนกันข้อต่อมาเบรกบ้างดีกว่า
ของผมเนี่ยก็เป็นระบบเบรกของ นิชินคาวูเดน
รถอะไรครับ
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้งนิชชินต้มยำกุ้ง โอเคทาง Ducati ก็ให้ Brembo มานะครับตัวนี้เป็น M4.32 ด้านหลังก็เป็น Brembo เหมือนกันตัวหลังนี่ยอดฮิตเลยนะ
ครับ
โดนขโมย
ทำไมเว้ย
คนนิยมเอาไปใส่รถเล็ก
อ๋อของผมก็เป็น
คนนิยมใส่รถเล็ก
ของผมไส้ก็เราก็เป็นนิชินรสหมูสับ
รถหมูสับ ระบบเบรกผมเชื่อว่ายุคนี้มี ABS ทั้งคู่
มี ABS หมดครับ
Traction Control ครับ Z9 มีไหม
มีครับ
มีเหรอ
ไม่มีดีกว่า
<laughs> ไม่มี
Traction Control
Z9 ไม่มี
Traction Control Z9 จะไม่มีมาให้
ทำไมงกจังเลยครับ
แต่จะมีระบบ Slipper Clutch มาให้
Z9 ไม่มี Traction Control นะครับ 821 มี Traction Control นะฮะแล้วก็โหมดการขับขี่ครับมีไหมครับ Z9
ไม่มี
โอ้โหทำไมงกจังอะ
ก็ บอกว่ารถมันดิบ
ปกตินะฮะมีโหมดด้วยกัน3โหมดมี Urban Touring แล้วก็ Sport นะครับซึ่งแต่ละโหมดเนี่ยสามารถปรับตั้งค่าความเร็วของเครื่องได้จะมี High Middle Low แล้วก็ ABS สามารถปรับแต่ละโหมดได้เลย Traction Control ก็ปรับในแต่ละโหมดได้เลยนะทีนี้มาดูราคาบ้างดีกว่าฮะราคาตอนนี้เราพูดถึงราคามือสองนะครับอ่ะ Z9 ก่อนเลยฮะ
200,000 119,000 บาท
แพงยังฮะ
199,000ก็มีนะ
แพงนะครับ199,000ก็มีนี่ SE ขาย199,000เหรอ 219,000 บาทนี่ซื้อสด 189,000 บาท
อ๋อ
ซื้อสด 189,000 บาทนะครับสำหรับ Ducati Monster 821 คันนี้นะครับออกรถ0
อ๋อ
บาทด้วยอ้าวเราออกรถเท่าไหร่
ก็ออกรถ0 บาทเหมือนกัน
ออกรถ 0 บาทเหมือนกันเหรอ
ใช่
ผ่อนเท่าไหร่ครับ
ออก 6,900 48
ผ่อน 6,900 48 งวดคันนี้ Ducati Monster 821 นะฮะออก0 บาทผ่อนจำไม่ได้นะว่า 6,200 หรือ 6,500 48 งวดนะฮะ Z900 ออก0 บาทผ่อน 6,900 48 งวดนะครับวันนี้ก็มา battle ให้ดูกันนะฮะเรียกได้ว่าวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานของรถ
ครับ ครับ
ให้เพื่อนๆนะครับได้เป็นการตัดสินใจว่าเอ้ยตอนนี้ผมลังเล Z9 กับ Monster 821 มาเทียบกันเลยครับว่าเป็นยังไงนะ2รุ่นนี้ราคาเป็นยังไงต่างกันยังไงซึ่งแน่นอนแหละ Z900 CC เยอะกว่ารถปีใหม่กว่าราคาก็ต้องสูงกว่ายังไงนะสนใจ2คันนี้หรือรุ่นอื่นนะครับโทรไว้ได้ที่ 0952355550 นะครับรอบหน้าอยากให้เรา battle รุ่นไหนกับรุ่นไหนนะฮะคอมเมนต์มาได้ด้านล่างคลิปนี้แล้วกันนะครับยังไงก็สนใจติดต่อเข้ามาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ